<laughs> ดอกไม้ก็อยู่ตรงนั้น แล้วไม่ให้ส่องยังไง ดอกไม้มันอยู่ตรงนั้น
มานั่งทางนี้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดอกไม้ทุกคนจ๋า สีสันสดใส <laughs> แกงป่าพี่กินแล้ว เป็นยังไง ดีใช่ไหม
อันนี้กินเยอะอยู่นะ
<laughs> เฮ้ยอร่อยนะขมิ้นขาวอ่ะ
จริงเหรอ
จริง ขมิ้นขาวอย่างอร่อยนี่เดี๋ยวให้ดูหลังบรรยากาศลงก่อน คือดีมากดูบรรยากาศข้างหลังเลยดูสีดิ
อืม
อร่อยทุกอย่างเลย
อืมหาลอง
ผัดอะไรอ่ะ
หาน้ำแข็ง
ผัดเผ็ดหมูป่าไง
อืม
อร่อยมาก
หมูก็หาแถวนี้แหละ
<laughs> เฮ้ยดูเออดู ข้างหลังลุงดอกไม้สวยมาก นั่นดำๆนั่นหัวคนนั่นมีคนก็ไปถ่ายรูปอยู่ <laughs> สวยมาก ไก่
อืมอร่อย
หมูป่าอร่อยเผ็ดดี วันนี้ไม่ได้ไปร้านในดาบนะร้านในดาบปิด
อืมโอ้โห
อยากกินโค้ก
อ้าวกูเทแล้วกินไปก่อน จะกินโค้กก็ได้ไม่เห็นกับข้าวนะ ไอ้จ๊ะแม่ไม่เห็นกับข้าวแม่ขอโทษนะ แม่อาจจะดูเป็นคนลงหลังนิดนึง
จำสบายเลย
ผัวก็รู้
แม่หมอ
หมอโอ้ยลมแรงมาก โทษจ๋า แม่ขอโทษ เราต้องมาในธีมของเราอะเนาะ ธีมเราคือต้องมีหมวกไปกินข้าวกันเดี๋ยวพาลงไปตรงนู้นนะ
อืมเบาๆเบาๆตาลาล้ม
บอกแล้วอย่านั่งตรงนี้
บ้าบอ ก็ขยับเองโยกเลยอ่ะ
แกงป่าแกงป่า แกงป่าอร่อย โอ้ยแกงป่าอร่อย ขมิ้นขาว
ไม่ฉุนไม่เหม็นไม่ร้อน
เป็นยังไงกัดนิดนึงนิดเดียว นิดเดียว
ก็หมด
นิดเดียว
อืม
นิดเดียว
อืม
อ่ะถ้าเผ็ดนะกูให้มึงถีบกูให้ถีบอ่ะ เอา ถ้ามึงกินคู่แบบนี้มึงตักกินคู่แบบนี้ พีทมึงต้องกินคู่กัน
ไม่เอา
ขมิ้นขาวอย่างอร่อย แกงป่าอร่อยมากทุกคนจ๋า
ไม่เป็นในปาก
ครัวผู้ใหญ่ฉอ้อน อยู่ใกล้ๆกันแหละ อุ้ย รสเด็ด ไข่เจียว ไข่เจียวแก้เผ็ด ปลาทอดน้ำปลา
ทำไมทอดน้ำมัน
ปลาทอดน้ำปลาเขาไม่ได้น้ำมันทอดไม่รู้หรอก
โอ้
เราที่อยากกิน
อยากกินยำก็คนยำไม่อยู่ อยากกินกุ้งก็กุ้งไม่มี
อ๋อ มีคนมาบอกร้านนี้อร่อยแสดงว่ามาแล้ว
อร่อยมากจ้ะแพนไม่เคยมากินแต่ว่าเคยมีคนบอกแพนแล้ว บรรยากาศดีมาก
เขาเข้าเลย
เคยมีคนบอกแพนว่ามันอร่อยมากลองมากินสิแต่แพนก็ยังไม่เคยมาไง วันนี้ก็ เอาจริงๆเอาตรงๆคือจะไปร้านนู้นแหละร้านมันปิด ก็เลยมาร้านนี้ ปรากฏว่าไม่เสียใจที่เข้ามาอร่อยมาก อร่อยจริง เขาไม่ร้อนกลางไม่ใช่ขอโทษด้วยโอ้ยปลาทอดอร่อยว่ะ
บ้านเราใช้ช้อนริม
ลุงปลาทอดอร่อยมาก
เหรอ
ใครสั่งนะลุงเหรอ
เขาอยากกินผักเยอะ
เอานั่นผักทั้งถาด
ใช่
มันก็ง่ายตรงนี้เนาะแล้วหยิบตักง่ายไหม
ไม่เป็นไร ต้องไม่ย้ายบ่อยไม่ใช่ยิ่งกาก
ลุงมึงนี่ คุยอะไรเวียนหัวเหมือนกันนะ อ่านคอมเมนต์ให้เมียหน่อยเดี๋ยวเมียกิน
อืมนั่นเลย
นี่ขมิ้นขาว
สวัสดีครอบครัวแพนด้า
สวัสดีค่ะ กินข้าวจ้ะ ข้างหลังลุงนะวิวอย่างสวย
มากี่คน
3 คน คนอื่นเขาติดภารกิจ พอดีแพนมาซื้อขนมที่ด่าน
สวัสดีครับ
มาซื้อเอง
ไม่ได้สั่งโค้กเขา อืม
ไม่เป็นไรไม่
ขอโค้กขวดหนึ่งค่ะ
ไปอยู่
น้องขอโค้กขวดหนึ่งค่ะ
ยืนนะป้านะไม่น้อง
คนนั่งเนาะ
นั่งอยู่ในซุ้ม
เหรอ
กับข้าวไวเนาะ กับข้าวออกไวเนาะ
อร่อย
กับข้าวออกไว นี่ผัดหมูป่าอย่างอร่อย กินกับขมิ้นขาว ขอบคุณค่ะ ร้านผู้ใหญ่ฉอ้อนพี่ยุน อร่อยมาก อร่อยจริง เสียงลมนะเนี่ยเสียงลมนะลมแรงมาก หลังลุงนะวิวอย่างสวยเดี๋ยวแพนข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวแพนพาลงเดินไปดู เขาเหมือนแบบตรงนี้มันเป็นเนินอ่ะมันเป็นเนินถนนมันสูงแล้วก็เขาลาดลงมาเขาก็ปลูกต้นไม้แล้วก็เราอ่ะนั่งอยู่ศาลาบนเนินอีกที
ภูเขา
บนภูเขา
อืม
สวัสดีจ้า อร่อยมาก แกงป่าดี ดีทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดูเมนูนะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูกับข้าวก่อน เดี๋ยวให้ดูกับข้าว เติมแน่นอนค่ะ แกงป่าไก่บ้าน อันนี้ลุงอยากกินผัดผัก อันนี้ผัดเผ็ดหมูป่า อันนี้ไข่เจียวที่มาต้องสั่ง อันนี้พี่อยากกิน ข้างหลังลุงดูวิว ดูวิว ดู กับข้าวหลักสิบวิวหลักล้านนะอ่ะนี่ ดูวิว เนี่ยค่ะ แล้วก็มันจะเป็นเนินตรงเนี้ยมันเป็นศาลาเห็นไหมเนี่ยแพนนั่งอยู่แบบเนี้ยก็คือเป็นแบบเขาทำเป็นศาลาอะไรเงี้ยมีโต๊ะ วิวดีมากบรรยากาศดีมากลมจัดลมแรง ไก่แพงขอโทษ นี่ลมมันจะพัดเขาปลิวลงไป ตรงนู้นไหมเนี่ย
ไม่น่า
ถ้าศาลาล้มอะเราดังนะ
แพนด้าทำกินเอง สั่งแกงป่ากลับบ้านไหม แกงป่าอร่อย
จังหวัดอะไรครับ
ประจวบค่ะ ด่านสิงขอน ทางไม่ด่านสิงขอนอยู่ระหว่างทาง พอดีแพนมาซื้อขนมไง แล้วก็ ลุงก็อยากกินอาหารป่า แต่อาหารป่าของพวกเราก็กินประมาณนี้แหละเราจริงๆเราก็ชอบพวกผัดเผ็ดหมูป่าแกงป่า บรรยากาศร้านคือดีมาก เย็นสบาย กินข้าวด้วยกันนะพี่จ๋า ทุกท่าน ฉันชอบกินแกงป่าแต่ฉันไม่ชอบกินผักนะ
กินอย่างอร่อย
กินแล้วจ้ะ เอาข้าวออกไว้แล้ว รอแป๊บเดียวเอง ไม่ถึง10 นาทีเลยอะของมาก็แบบ
อืมผัดเป็นฤาษีไหมลุงถึงว่า วรรณพร
นี่ คุณพรเอ้ยมา
เอาไปนะครับ
กินข้าวด้วยกัน ร้านนี้ตำเครื่องเองแน่นอนเลย สัมผัสได้ เครื่องแกงดีเครื่องแกงหอม พี่บ้านจบแกงป่าอร่อยมาก ลุง เป็นลูกค้าบอกกล่องน้ำพริกแตก ต้องขอโทษด้วยทางแอดมินนะเดี๋ยวแพนเคมให้
กากหมูเหรอ กากหมูใช่ไหม
เดี๋ยวแพนเคมให้ ทางแอดมินได้เลยจ้ะ ต้องขอโทษจริง
ไปเอาข้าวไหม
พี่การ์ตูน
ไม่เอา
กินมาข้าวไหม
ลุงไม่เพิ่มเหรอ
มันมีนิดเดียว
ใบอะไรเนี่ย ใบลิ้น ใบอะไรไม่รู้มีรสหวานด้วย ใบอะไรวะมีรสหวานด้วย
อืมอร่อยว่ะ
ใบอะไรไม่รู้แต่มีรสหวานอ่ะเออใบไม้บ้าอะไรวะใบไม้ มีรสหวานอ่ะพีทมึงกินอ่ะ มันหวานพีทมันมีรสหวาน
ต้องเจียวให้เสร็จ แล้วนานๆ
เฮ้ยขมเลย อันนี้นี่ผักนี่แอนตี้ตลอดมึงเนี่ย
กินเหมือนใบนี่แหละใบมะยม
กินได้ไหมมันมะยมแต่มันหวาน มันหวานเพราะอะไร
ต้นหวาน เอ๊ะเฮ้จะพลิกก็พลิกไม่ได้
ไม่ใช่ มันปูมันไม่หวานนี่มันปูหวานเหรอ มันปูหวานเหรอใช่เหรอ นี่เหรอเจ้ามันปูหวานเหรอ นี่จ้ะ ใครไม่รู้จัก ใช่เหรอ ไม่มันปูมันไม่ได้เปรี้ยวหรอกเหรอ โง่โง่ <laughs> ไม่ค่อยถนัดกินผักรู้แต่ว่ามันออกหวานหวานนิดนึง ไม่มันเนาะเออ
อืมลุง
อร่อยอ่ะ ไม่รู้ใบอะไรแต่อร่อยมาก แต่ไม่ถนัดหรอกเรื่องผัก ผักไม่ยุ่งมุ่งแต่เนื้อ อืมใช่พี่เกสร อืม น้องไม่เคยกิน อืม น้องไม่เคยกินน้องพูดตรง น้องว่ามันดีนะ นี่ก็มีน้ำปลาพริกเหมือนตะพูให้นะ
มันจะเค็มๆเปรี้ยว
อืม ป่าว่านป่าว่าน ร้อยแรง อย่างร้อยเนี่ย ลมแรงเช่นกัน คือลมแรงมันนี่ มีทุกอย่างเลยที่เป็นอาหารป่าน่ะ
กินเปล่า
แต่ว่าแพนสั่งไม่กี่อย่างหรอก พวกเนื้อแปลกๆแพนก็ไม่กินเนื้อกวางเนื้อเก้งอะไรแพนก็ไม่กินหรอก แพนจะมากินแบบ ผัดเผ็ดหมูป่า แกงป่าไก่บ้าน เนื้องูเนื้อเก้งอะไรก็ไม่กินอ่ะ
โอ้
มีความรู้สึกเหมือนตัวจะปลิว
โอ้ย ได้แล้ว
ๆเด็กวัยรุ่น
ร้านประจำเวลาพี่ด้ามาเหรอไม่ใช่ร้านนี้ไม่ใช่ ร้านนี้เพิ่งมากินครั้งแรก แต่มีคนบอกมานานแล้วว่าอร่อยมาก ไม่เคยมา อันนี้มาลอง อร่อย อร่อยจริง มาตั้งปลานิลทอดยังอร่อยอ่ะ
แต่นี่ก็คะน้าป่านะเนี่ย
พี่เจี๊ยบมา น้องหน้าปิวแล้วลุงไก่ <laughs> นี่ไม้ลมมันแรงมาก ทุกคนอาจจะเห็นว่าแพนเคลียร์หาอะไรแพนเคลียร์หาเนื้อไก่นะครับแพนไม่กินผักนะฮะ ต้องขอประทานโทษสาวกผัก แพนไม่กินมะเขือ ขมิ้นขาว ขมิ้นขาวนี่ก็อร่อยนะ
อืมข้างเต็มเลย
อืม อร่อยนะ ลุงไม่ก็ช่วยกูกินเนื้อไก่เลยอะ
เอาเลย
ลุงไม่ช่วยแพนกินเนื้อไก่เลย
เฟอร์นิเจอร์เต็มเลย
เหมือนแม่ค้าบอกว่าอุ้ย ไอ้นี่ไม่กินผักเลย อายแม่ค้า บรรยากาศดีมาก รสชาติแกงป่าอร่อยเข้มข้น นี่ไข่เจียวเฉยๆเหรอ ลุงจ๋า
ไข่เจียวปูไม่ไข่เจียวปู
มันก็อย่างนี้
อืม เอาอิ่ม เดี๋ยวจะพาลงไปเดินตรงนี้
เอ้ยเดินดีๆนะเนี่ย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวบอกเขาไอ้นี่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวบอกเขา
โอ้
มึงก็บอกเขาเก็บตังค์แล้วมึงก็จ่ายตังค์เขากูเดินลงไปตรงนี้นิดเดียว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <coughs> นี่ลุงก็อยู่ตรงนี้ลุงก็อยู่ข้างบน นี่ ดู ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ ดู กินไหวไหม จริงๆนะถ้ากินไม่ไรนะไวกว่านี้อีกวรรณพร นี่เขาเรียกต้นอะไรวะ ยืนงงในดงดอกไม้ เขาเรียกต้นอะไรวะ ทุกคนนี่เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ มีสีเหลืองด้วยนะ มาล่ะมีสีเหลืองด้วย ต้นหงอนไก่เหรอ เขาเรียกต้นอะไรวะ โอ้ยดูดิแบบ ยืนงงในดงดอกไม้ ศูนย์สุขภาพชุมชนด่านสิงขรในร้านอยู่ตรงนี้ ศูนย์สุขภาพชุมชนด่านสิงขร นะ หงอนไก่ไหมหงอนไก่เนาะ น่าจะต้นหงอนไก่ สวยใช่ ลิบหูลิบตาพบกับท้องฟ้าสีฟ้าโอ้ยสวยงาม ถ่ายรูปหน่อย พุ่มไหนสวยสุดพุ่มนั้นต้องอยู่ข้างหลังฉัน ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า โอ้ยร้อน <laughs> สวยเนาะ สวยจังเลย สวย ถ่ายรูปแป๊บนึงเนี่ยยอมตากแดดเนี่ย โอ้ยแพนมึงนั่งทำอะไรเนี่ย <laughs> แพนมึงนั่งทำอะไรเนี่ย ร้อนนะแพน แพนเอ้ยร้อนนะเว้ย พอไปแล้ว ทุกคนแอนขอโทษนะไปแล้วร้อนมากเลย โอ้ยร้อน โอ้ยร้อน โอ้ยอะไร เห็นไหม สวยเนอะ มันต้องถ่ายมุมไกลๆนะมันต้องมีคนมาถ่ายให้เนี่ย มันต้องมีคนอุ้ยแมงปอบินเต็มเลยอะ โอ้ยไป <laughs> ร้อนค่ะ นี่ตรงนี้ก็เป็นป่า ป่าอะไรวะเนี่ย จะพูดก็พูดไม่ถูก ไม่รู้ป่ายางหรือป่าอยู่ข้างหลังนี่ป่ายางเหรอ โอ้ยพูดถูกตอนแรกจะพูดว่าอะไรวะป่ายูคาลิปตัส <laughs> จริงๆมันต้องไปยืนตรงกลางแล้วก็มีคนถ่าย ไม่เดินแล้วเหนื่อย ควรกลับบ้าน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปกลับบ้านเถอะ ทุกคนลานะ ทุกคนเขากลับบ้านกันนะ บ๊ายบาย I love you ไว้นี่ฉันรักเธอฉันรักเธอสลาไฮโยรักนะจุ๊บ รีบๆสบายดีขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามค่ะ
เอาของเกม